เรียบร้อยแบบทอดไข่ก็แกะ นี่นะคะช่อพร้อมลวกพี่น้องคะ งามบอสะอ่อนนำบอ เตรียมเสิร์ฟจ้า บอกเลยว่านั่งเนี่ย อาหารที่มีความหอม และก็ความอร่อยอยู่ในตัว ก็คือเนาะ ดอกแค ฝรั่งนะคะ จริงๆแล้วพี่น้องคนไทยเราน่าจะ กินเป็นกันทั้งหมดเนาะหรือว่าถ้าใครยังไม่ทัน เคยเก็บมากินนะคะ ก็ทดลองดูเนาะแซ่บหลายเมนูเช่นกันนะคะเมนูนี้ รักป๊าป๊าทำอาหารให้ลูกกิน <laughs> สวัสดีครับเมียห่วงแต่อยู่กับดอกแคเก็บเคลียร์เนาะทำความสะอาดเพราะว่าเศษของมันแก่ๆเพราะเรา เก็บแบบรีบๆหักเอาหักเอาเนาะก็จะต้องมาเคลียร์ทำความสะอาดจ้า ตอนนี้มายืนอยู่ข้างทาง นี่ดอกแคตุมๆนะคะ ยังไม่ทันบานพี่น้องขา ลงเก็บเองเลย ถุงไม่มีด้วยไม่ได้เตรียมพร้อมมองแถวบ้านยังไม่ทันออก มาทางนี้ออกแล้ว โอ้ยเจอหัน เต็มๆ เจ็บแล้วพี่น้อง <laughs> ค่อยเจ็บแล้วค่อยเจอหั่นปากค่อยเด้อ นี่เลยดอกแค ข้างทางงามๆ ฝรั่งบ่พอบ่จอดรถให้อยู่ไกลๆอายชาวบ้านว่าซั่น <laughs> ขาวโพลนทั้งต้นมาแถบนี้นะคะ ข้างทางเลยเด้อเนี่ย ขาวโพลนทั้งต้นพี่น้องขา โอ้ย ของแซ่บมาอีกแล้วเบิ่งเด้อต้นใหญ่ทั้งต้นทั้งขาว นี่ตุมๆอ่อนๆแล้วก็หอมโหยหวนเลยนะคะ พี่น้อง ก็คงจะเด็ดได้นิดๆหน่อยๆเนาะ ว่าไม่มีถุงไม่ได้เตรียม ไม่คิดว่านางจะออกแล้ว นะคะ เอ้ยจะเอาไปทอดไข่ แกงส้ม เมนูแซ่บ นู่นน่ะด้านนู้นก็ต้นนะคะ ขาวโพลนเลยอยู่ตรงไฟแดง ดูสิ สวยงามขนาดไหน คนไทยกินเรียบ อันนี้ทางแมคคาเรนนะ <laughs> ไม่ได้เขตบ้านของเราเลย เอ้ยแล้วมาตามติดตามดูเมนูถ้าใคร ยังไม่เคยกินนะคะพี่น้องขาอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยมาก อันนี้ในบทตุมๆของเขานะคะ ลองเอาไปทดลองกันเนาะ ดอกแคฝรั่งออกแล้ว เดี๋ยวมาดูยายจ๋านะคะจริงๆแล้ว ยายจ๋าเวลาลวกเนี่ยถ้าคนเนาะยายจ๋าจะเด็ดแบบเนี้ย ใบอ่อนๆควบคู่กับดอกนะ ลวกกับน้ำพริกรูดทั้งดอกทั้งใบหวายแซ่บค่ะเนาะแต่ว่าก็ธรรมดากินใบเยอะ เขาก็จะท้องเสียแต่ดอกเขาจะไม่เป็นมันก็แล้วแต่คนแพ้นะคะก็โปรดสังเกตตัวเองด้วยเนาะการกินผักป่าในยุโรปเราเนาะ มันก็ ไม่มีอะไรตายตัวต้องบอกอย่างนั้นดีกว่าเนาะ ดูเล็กๆเขาสิ เล็กๆไม่กินไม่หอม <laughs> นี่รุ่นนี้กำลังกินเลยนะคะ หอมหอมเก็บเก็บจ้าพี่น้องขา แค่นี้ก็สุขใจ เมียฝรั่งปวง บังคับผัวจอดรถข้างทาง เก็บดอกแคจ้าไปก่อนเด้อฝรั่งก็มองใหญ่เลย <laughs> คนอยู่ในรถมองยายจ๋าใหญ่เลยว่ามันปวงอย่างเนาะมายืนถ่ายวิดีโออยู่กับดอกไม้นี่แหม <laughs> ไปแล้วไปแล้วพี่น้องขา โอ้ย ดอกแคค่ะพี่น้องขา หอมหอมหอมมา ได้มาแล้วก็ต้องมาจัดการนะคะ ถ้าเราจะลวกเนาะยายจ๋าก็จะทำแบบนี้เพราะว่าดอกแคเขามีหนามเด้อ <laughs> เราชอบกินใบเนาะ เราก็จะมัดเป็นกำนะ จับเป็นกำแบบเนี้ยใบแบบเนี้ยกำลังอร่อยเลยนะคะ ก็เอาเท่าที่เราชอบ เล็กๆเด็ด หนาม <laughs> ได้มาก็ต้องรีบจัดการ เดี๋ยวจะรวบไว้ใส่ถุงไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนึ่ง ลวกกินกับ นึ่งปลามันต้องอย่างนั้นนะผักมันก็ต้องกัดน้ำพริกนะคะเราก็จะเอาใบเขา ห่อแบบนี้เมื่อก่อนยายจ๋าใช้ทำตู้แข็งยายจ๋าก็จะมัดไว้เป็นกำแบบนี้นะคะ เนาะแล้วก็ลวกแล้วก็นอกน้ำเย็น นอกน้ำเย็น แล้วก็ใส่ถุงไว้กินแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายจ๋าก็กินแค่ เขาเรียกว่าตามฤดูกาลเพราะว่าตู้เย็นก็เต็มเนาะ นี่ยอดอ่อนๆนะคะ หลายๆคนบอกว่าอย่าไปกินใบมันนะอันตราย ยายจ๋ากินอยู่นะแต่ก็ไม่มากเนาะมันก็ต้องดูธาตุของตัวเองด้วยเนาะยายจ๋าธาตุหนักนะคะ แล้วเราก็กินไม่กี่ครั้งต่อปีมันก็เหมือนผักขมบ้านเราเป็นเหมือน ขี้เหล็กบ้านเราอะนะคะ เดี๋ยวดอกบานๆยายจ๋าก็จะ ลูดใส่ ตะกร้าไว้แล้วก็ล้างใส่ถุงไว้แล้วก็จะมาล้างไว้ทอดไข่หรือแกงส้มนะ นี่เราก็เอาแนบไว้อย่างนี้เลยธรรมชาติ เวลาลวกเขาก็จะอยู่เป็นกำกำ <laughs> เนาะ วันนี้ถือว่าเก็บมาไม่เยอะนะคะ นี่ดอกบานๆอย่างนี้ก็จะมาลูด เห็นโอ้โหกลัวสามีใช้เสียงดุเลยนะ <laughs> ใช้เสียงดุสามีเลยนะกลัวสามีไม่จอดเพราะมันอยู่ข้างทางจริงๆแถมสี่แยกด้วยนะ <laughs> รถเขาก็เลยไปจอดที่ เลยสี่แยกไปนะคะ อากาศหลังบ้านเมื่อกี้กลับมานอนงีบตรงนี้นิดนึงเหนื่อย เนาะ ตื่นมาก็เลยมาจัดการซะก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้จัดการเคลียร์ใส่ตู้เย็นไว้ อาหารตอนนี้บอกเลยว่าสุดยอดของกินเพียบ ไม่ต้องซื้อผักไทย ผักสดนะคะสามีประหยัดเงินช่วงนี้ ของพวกนี้กินตามฤดูเนาะแล้วแต่คนชอบนะคะ ทอดไข่เจียวก็แซ่บน้ำพริกกะปิเนาะ นี่ดูสิ <laughs> แล้วเดี๋ยวมาติดตามเมนูกันนะคะเดี๋ยวมาติดตามเมนูกันว่าเยจ๋าจะเอาไปทำอะไรกินบ้างเนาะพี่น้องคะ อันนี้สำหรับไว้ลวก ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะเบื่อเนาะยาวๆนะจะทำคลิปเก็บผักแบบสั้นๆพูดคุยกัน นะคะถ้าใครยังไม่เคย หรือเห็นต้นใหญ่ๆข้างทางเนี่ยจัดการหาเลยนะ กินได้นะคะ ยายจ๋ากินมาหลายปีอันนี้ แต่สำหรับใบนี่ก็มองตัวเองเนาะอย่าเพิ่งกินก็ได้ถ้าคนยังไม่คุ้นเคยนะคะก็ธรรมดา ถ้าคนท้องเสียง่ายก็กินแต่ดอกนะคะ บอกเลยหอมชื่นใจ สุขใดในเล่า เขาบอกของหอมจะไม่อร่อยกินไม่ได้ใครบอกล่ะ <laughs> การันตีด้วยตัวเอง ไปแล้วค่ะ